สวัสดีครับเพื่อนๆ ปีนี้พลก็อายุ 26 แล้วก็ไม่ได้เด็กเหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนที่พลยังอยู่ม 2 ม 3อะพอพลไปเจอรุ่นพี่ที่เขาอายุ 21 22 พลก็รู้สึกว่าเขาโตกว่าพลมากๆ แล้วตอนนี้พล 26 แล้ว การที่พลอายุมากขึ้นนะครับมันก็มาด้วยประสบการณ์หลาย ๆ อย่าง ตัวตนที่พลเป็นอยู่ตอนนี้ก็ไม่ใช่สิ่งที่พลเป็นเมื่อ 5 ปีก่อน พอพลนึกย้อนกลับไปตอนที่พลยังเด็ก ๆ อยู่อ่ะมันก็มีหลายอย่างที่ I wish that I could have done or I wish that I did but I didn't do ส่วนในคลิปนี้พลก็เลยอยากที่จะมาทำเป็นเหมือน documentary document สิ่งที่พลได้เรียนรู้จากการอยู่บนโลกนี้มา 26 ปี ตอนที่พลยังเด็กๆอยู่ประมาณม 2 ม 3พลก็เป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองเลยก็เป็นเด็กหลังห้องที่ไม่ค่อยแบบคุยกับใครไม่ค่อยยกมือถามคุณครู ซึ่งตอนนั้นพลก็ไม่ได้เป็นเด็กที่ไม่ดีอะไรนะครับพลแค่แบบเป็น shy boy at the back of the class พลก็อยากที่จะเรียนรู้นะครับแต่พลแค่ไม่มีแบบความกล้าความมั่นใจที่จะแบบถามแล้วก็คุยกับคนอื่น แล้วการที่พลไม่มั่นใจในตัวเองอะมันก็ทำให้พลไม่ได้ take action แล้วพอพลอายุมากขึ้นอะพลก็เริ่มเข้าใจว่าถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะประสบความสำเร็จหรือว่าเก่งในด้านใดด้านหนึ่งอะ you ต้อง take action ไม่มีประสบการณ์อะมันไม่ใช่ excuse โลกเดี๋ยวนี้มันแบบ highly competitive มากเลยนะครับ ถ้าสมมติว่า you ไม่แบบ make sacrifice, put in time and dedication to get better at something, then you won't succeed. ไม่มีคนบนโลกนี้ที่เกิดมาแล้วเก่งทุกอย่างแล้วก็มีประสบการณ์เลย ประสบการณ์มันมาจากการที่ you ได้ทำอะไรบางอย่างซ้ำๆไปเรื่อยๆ The first few times gonna suck, like learning a new language, you're gonna suck. It's gonna suck in the beginning, but as you progress, it's gonna get better. Same with anything in life. ไม่มีใครที่เกิดมาแล้วเก่งทุกอย่าง ทุกคนจะต้องเริ่มจาก the sucking process ก่อนครับ อย่างที่สองนะครับ เริ่มลงทุนตั้งแต่เด็กๆ อันนี้คือพลกำลังพูดถึงการลงทุนในสินทรัพย์ แล้วก็การลงทุนในตัวเองนะครับ แบ่งเป็น2 part การลงทุนในสินทรัพย์อะคือมันต้องมีอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่า you อยากที่จะมี passive income แล้วการที่เราจะรวยครับ อันนี้พูดถึง wealth creation นะครับ คือคอนเซ็ปต์คือ you ห้ามเอาเวลามาแลกกับเงิน you จะต้องหาอะไรที่มันเป็น leverage อะไรที่มันทำแทน you ได้ตอนที่ you นอนอยู่ อาจจะเป็น human capital ก็ได้เป็นพนักงานที่มาช่วย you ทำงานตอนที่แบบ you ทำอย่างอื่นอยู่ หรือว่าอาจจะเป็นเงินก็ได้ เงินถ้าเกิดว่า you เอามาลงทุนให้มันถูกวิธีอะคือมันก็จะได้ return ผลตอบแทนทบต้นไปเรื่อยๆ จนพอ by the time you อายุ 50-60 อายุก็สามารถที่จะมี passive income มีเงินไหลเข้ามาให้ you ใช้ทุกเดือนทุกเดือนได้ Warren Buffett อะเขาเริ่มลงทุนตั้งแต่อายุแบบ 10 กว่ามั้ง10 กว่า 20 แล้วตอนที่เขาอายุมากขึ้นอะ wealth ของเขามันก็ถูก snowball ไปเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ มันเหมือนแบบหิมะค่อยๆ ไหลลงมาจากภูเขา มันก็จะ gather momentum แล้วก็มี size volume ที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ก็เหมือนเป็นการทบดอกเบี้ยไปเรื่อยๆ ครับ ส่วน part ที่ 2 ของการลงทุนก็คือการลงทุนในตัวเอง เดี๋ยวนี้โลกของเรามัน highly competitive มาก แล้วงานพวกระดับล่างที่มันเป็น manual work อะครับผมก็เชื่อว่ามันจะถูก replace by robots AI technologies algorithms so ถ้าเกิดว่า you ไม่ upskill ตัวเองอะ you ก็จะถูกพวก robots หุ่นยนต์พวกเนี้ยมาทำแทน เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันไม่จำเป็นที่จะต้องเรียนจบมาแล้วก็ไปหางาน corporate งาน office แต่มันยังมีแบบอีกหลายอย่างเป็นหลายร้อยพันวิธีที่ you สามารถที่จะทำเงินได้ แล้วก็ใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ในแบบที่ you อยากใช้ แล้วก็เลยมาถึง point ที่ 3 คือ take action and chase after your dreams ถ้าเกิดว่ามันมีสิ่งที่ you อยากได้ สิ่งที่ you ฝันเอาไว้ แล้ว you ไม่ take action อ่ะมันจะไม่มีใครมาทำให้ you ครับ You have to help yourself you ต้องช่วยตัวเอง คนเข้าใจครับว่าบางทีมันแบบยากเหนื่อยไม่มีพลังยิ่งอยู่เมืองไทยอากาศก็ร้อน ข้าวก็อร่อย มีอะไรที่มันเป็น distraction ทางนั้นอ่ะแต่ก็ you จะต้องมีแบบ tunnel vision แล้วก็ actually go for it ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ สิ่งที่ you ค่อยๆทำในทุกๆวันอาจจะไม่ต้องทำเยอะก็ได้ มันจะมี compounding effect สิ่งที่มันแบบเป็นดอกเบี้ยทบต้นไปเรื่อยๆ ก็ chase after your dreams ครับ อย่าให้ใครมาบอกว่า you ทำอะไรบางอย่างไม่ได้สำหรับพลคือพลเชื่อว่าถ้า you มั่นใจในตัวเอง มันก็คือแบบครึ่งหนึ่ง half of it is done already วิดีโอนี้ก็ประมาณเท่านี้ครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอถัดไปครับ